เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อบรมเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตย คุณลุงกกต.ก็ได้มาอบรมหนูเกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยทำให้รู้ว่านะประชาธิปไตยนั้นทำให้สังคมสงบสุข
เปรียบเทียบให้ดูได้ไหมครับว่าประชาธิปไตยสำคัญกับพวกผมยังไง
ในตอนเคารพธงชาติ ใช้หลักสิทธิและเสรีภาพ ทุกคนมีสิทธิ์แต่ต้องเคารพกฎ หลักพารอนภาพใช้ตอนทานข้าว พี่น้องช่วยเหลือแบ่งปันอาหารได้ทานหลากหลาย อร่อย อิ่มแล้วมาเล่นกีฬา เน้นหลักนิติธรรม นั่นคือกฎกติกา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย แบ่งกันเล่นได้ เลิกเล่นเมื่อไหร่ ต้องช่วยกันเก็บ คาบนี้ครูไปประชุม พวกเราจับกลุ่มเลือกหัวหน้าแก๊ง
พี่จะเป็นหัวหน้าห้อง
ไม่ยอมผมจะเป็นหัวหน้าห้อง
ถ้าใช้หลักเหตุผล ทุกคนไม่ใช้กำลัง ตัดสินอย่างเสมอภาค ได้ตัวแทนน่ารัก เสียงส่วนมากเลือกมา
ผมเข้าใจแล้วครับว่าระบอบประชาธิปไตยสำคัญกับนักเรียนยังไง